สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงดราม่าในสโมสรเปแอสเชกันดีกว่านะครับ ก็นับได้ว่าเป็นหนึ่งในสโมสรที่มีข่าวเรื่องแบบภายในเนี่ยออกมากันเยอะมากๆเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นประธานเป้ของเราเนี่ยทำตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมหยิ่งบ้าง ไม่คุยกับเพื่อนร่วมทีมบ้างทำหน้าอิจฉาบ้าง หรือว่าจะเป็นเนม่าทะเลาะกับเพื่อนร่วมทีมนะครับผมก็ดูจะมีปัญหาเนี่ยไม่เว้นช่วงเลยนะครับ ล่าสุดนี้เองเนี่ยทางสำนักข่าวเอลนาซิอองนาวก็ได้มีการลงข่าวตีพิมพ์กันมาใหม่แล้วนะครับผมว่าณตอนนี้เองเนี่ยสถานการณ์ความสัมพันธ์ของทีมปารีสเองอะย่ำแย่สุดๆเลยนะครับสลาตันเนี่ยตอนให้สัมภาษณ์เรื่องของเอ็มบัปเป้ก็ยังบอกด้วยถูกไหมว่าให้เทียบทีมปารีสในยุคของเขากับยุคนี้ทีมไหนเก่งกว่ากัน เขาเนี่ยบอกว่าทีมปารีสในยุคเขาอะเล่นกันเป็นทีม แต่ทีมปัจจุบันนี้มันไม่เรียกว่าทีมด้วยซ้ำและดูเหมือนว่ามันก็อาจจะเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับเพราะว่าเอลนาซิอองนาวเนี่ยได้รายงานออกมาว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยดูเหมือนจะชงกับเพื่อนสี่คนเลยนะครับผมไม่คุยด้วยกันเลยนะครับคือเรียกได้ว่านอกจากเรื่องในสนามแล้วเนี่ยไม่ได้คุยไม่ได้สานสัมพันธ์อะไรต่อกันเลย โดยสี่คนนั้นที่เอ็มบัปเป้เนี่ยไม่คุยด้วยไม่สนิทด้วยนะครับผมประกอบไปด้วยคิมเบมเบ้มาโกวาลติแล้วก็เมสซี่และเนม่านะครับเนม่าเองเนี่ยดูจะมีปัญหามาอยู่แล้วถูกไหมอันนี้ก็ไม่แปลกใจนะครับแล้วเนม่ากับเมสซี่ก็เป็นคู่หูสนิทกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงไม่ได้แปลกอะไรด้วยนะครับผมแต่แบบแวรัตติมันเกิดอะไรขึ้นหรือคิมเบมเบ้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นหลายๆคนอาจจะบอกว่าเป็นเพราะเอ็มบัปเป้เนี่ยอีโก้สูงหรือเปล่าหรือว่าเอ็มบัปเป้เอาแต่ใจนะครับไม่ยอมเปิดใจที่จะคุยกับใครคิดว่าตัวเองเก่งอย่างงู้นอย่างนี้จนไม่คุยกับคนอื่นคิดว่าคนอื่นด้อยกว่าตัวเองไปหมดกระหายแต่ความสำเร็จอะไรแบบนี้ก็มีคนด่ากันมากมายแต่ตรงนี้เองเนี่ยผมก็บอกไว้ก่อนเลยว่าเราไม่ได้รู้ตื้นลึกหนาบางอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปรีบตัดสินใครกันเลยรู้แค่ว่าถ้าเขาไม่คุยกันเนี่ยก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยเนี่ยก็ยังมีความเป็นมืออาชีพร่วมกันอยู่ถูกไหมยังแบบว่าเล่นบอลด้วยกันในสนามได้นะครับนอกสนามเนี่ยอาจจะไม่ต้องสนิทกันก็ได้เพราะฟุตบอลเองเนี่ยมันก็ไม่ได้เล่นเพื่อความสนุกอย่างเดียวแต่ในระดับอาชีพอย่างเงี้ยมันต้องมีความเป็นมืออาชีพแล้วแล้วก็นอกจากนี้เองอ่ะยังมีรายงานอีกด้วยว่าคนที่เอ็มบัปเป้เนี่ยไม่ปลื้มสุดๆเลยเนี่ยนะครับผมก็คือเนม่านั่นเองแล้วก็รวมไปถึงเมสซี่ด้วยนะครับทำให้เอ็มบัปเป้เองเนี่ยนอกจากจะแค่รู้จักกันไว้เฉยๆนะไม่ได้เป็นเพื่อนไม่ได้เป็นอะไรกันแต่หลายๆคนเนี่ยรายงานกันออกมาจากหลายสื่อเลยว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยไม่อยากที่จะคุยกับเนม่ากับเมสซี่เลยคือจะรู้สึกไม่สบอารมณ์ด้วยเลยนะถ้าต้องคุยกับสองคนนี้อาจจะเป็นเพราะว่าสองคนนี้เนี่ยเขาชิลๆกันแล้วหรือเปล่าส่วนเอ็มบัปเป้นี่มาแนวเครียดมาอะไรแบบนี้หรืออาจจะน้อยใจงอนอะไรอยู่ก็เป็นไปได้นะครับผมและนี่ก็เป็นเรื่องราวรายงานณตอนนี้นะครับผมซึ่งถ้าเดี๋ยวมีอัปเดตอะไรเนี่ยเราก็จะเอามาอัปเดตให้ฟังกันนะครับตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีสาเหตุอะไรที่หนาไปกว่านี้เอามาเล่าให้กับทุกคนฟังกันนะก็เห็นเป็นแบบเรื่องที่เขารายงานกันมาอย่าเพิ่งไปเชื่อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ละกันอาจจะเป็นแค่สื่อเอามาปั่นก็ได้นะครับมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้จริงๆแต่ก็เห็นมันมีเรื่องน่าสนใจเนี่ยก็เลยหยิบยกมาเล่าให้ก่อนยังไงในวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วกับรายการ Football World หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ